เบรก
ใหม่ Galaxy E5 หน้าจอสวยชัดระดับ HD เขาเล่นเพราะไหม
สวยมาก
ถามว่าเพราะไหม
ชัดเลยอ่ะในจอสวยกว่าตัวจริงอีก
จอใหญ่สวยชัดกลบทุกสิ่ง
E5
Samsung Galaxy E5
ขนมปังสอดไส้ฟาร์มเฮาส์มันดียังไง
ไส้เยอะ
ดีทั้งหมดเลยแหละขนมปังสอดไส้ฟาร์มเฮาส์อร่อยหลากหลายรสชาติ
ลองยัง
ร่วมเปิดศึกโดย อันตี้แอน ซูกิชิโคเรียน Charcoal Grill ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราแอสตาแซนทิน 4 มิลลิกรัม
พี่บอลตอบว่าราศีกันย์ค่ะตอบเป็นพี่มิกด้วยทำไม
ครับผม เขาดูแล้วมิกเนี่ยเขาเป็นคนที่ อาจจะแบบบางทีพูดไม่ได้คิด พูดแล้วสามารถจะทำให้แบบเฮ้ยคนเข้าใจผิดเป็นคนพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะมีภัยมาโดยที่ปากนำมา
มิกร้านต้นทอง
ร้านต้นทองครับผมครับเป็นร้านที่อร่อยมากครับอยู่แถวพระราม 9ครับผมครับ
ซึ่งไม่เกี่ยว
ซึ่งไม่เกี่ยว
มิกก็อันหนึ่ง
ครับ
ร้านต้นทองก็อีกอันหนึ่ง
ใช่ครับจะบอกว่ามีร้านว่างๆก็ไปทานได้
ไก่ย่างกับปลาเผา
พี่แจ็คตอบว่าราศีพฤษภค่ะตัวเองทำไม
คือต้องบอกเลยว่าเป็นคนข้อเสียอย่างเดียวเลยเป็นคนปากไวครับ แล้วเวลาพูดไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยฮะ แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันแค่ขำๆไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรแล้วมันทำให้คนอื่นเขาโกรธแล้วก็แบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็แย่รู้สึกแย่นะพี่แบบว่า คือมันนอยตรงหลายอย่าง
ถ้ากลับไปแก้ไขได้จะพูดไหม
กินพิซซ่าเชื่อพี่กินพิซซ่า
เล่นแนวไหนคิดไม่ออก
หาแนวไม่เจอ
เล่นแนวไหนงงมากเลย
คิดไม่ออกว่าจะเล่นแนวร้องไห้
เจ๊ไปแล้วนะ
เขาจะไปแล้วเอาไง
โวยวาย
เจ๊ไปแล้วนะ
ทิ้งดอกสุดท้าย
หมดแล้วจริงไปเลยครับ
น้องจอยตอบว่าราศีมังกรจอยเองจ้า ไม่อยากว่าใคร
ก็ไม่เชิงแล้วค่ะตามจริงเคยมีคนบอกหลายคนเหมือนกันว่าราศีมังกรเวลาพูดอะไรมันเป็นประกาศสิทธิ์อะค่ะ ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะเข้าตัวมากกว่าเดิมอีกก็เลยจะต้องเขาเรียกว่าเป็นการเตือนสติอะค่ะ
ก็มันต้องเวลาเราคิดอะไรเราก็พูดออกมาดี
ใช่ค่ะ
คิดดีแล้วมันก็จะดีกับเราด้วย
ใช่ค่ะ
แต่นี่คุณเป็นคนพูดดีคิดดีเป็นคุณพ่อ
ดีค่ะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
กำลังจะให้
อะไร
อะไรลิง
คุยกันอยู่เนี่ยไม่ได้คุยกันหรือไง
ผมบอกว่าแต่งตรงแต่งตัวให้มันเป็นผู้เป็นคนหน่อยไม่ใช่แต่มีมงกุฎในเลทับบี้กันนะ
ถามจริงคุณภูมิใจไหม
อะไรนะครับ
มีแฟนเป็นแบบเนี้ย
ทุกกล้องจับหน้าผมเลยครับผม เสียใจเลยกัน
เอามาพี่แท็กตอบครับ ราศีตุลค่ะต้นหอมค่ะ
ขาย
ยา
แต้มสีลิน
อร่อยกว่าพิซซ่าเมื่อกี้อีกอะ
แต้มดีมากเลย
แต้มดี
ใช่ครับ
ดีมาก
อันนี้ตอบเพราะอยากขายของใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตอบเพราะอะไรเพราะอยากขายของ
คือเขาจัดรายการแฉด้วย บางครั้งเขาอาจจะไปกระทบใครบางคนนะครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วเวลาเขาแซวอะไรเล่นเนี่ยบางครั้งคำพูดเนี่ยบางครั้งอาจจะหลุดคำพูดก็เราก็เป็นห่วง
มาต้นหอมค่ะต้นหอมตอบว่า ราศีพฤษภค่ะ เป็นแจ็คค่ะ เป็นแจ็คนะคะ
ค่ะ
เรื่องเดิมเขานั่นแหละ
ถึงแม้คนจะมองว่าเขาอะเคยผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว แต่คนไม่มีสมองอย่างเขาหอมเชื่อว่าเขาจะทำผิดซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คนไม่มีสมองอย่างผมแต่ผมไม่แต่งตัวเหมือนคุณแน่นอน
คนดีที่ไหนเขาจะเอาขวดโพลาริสกับดอกไม้จันทร์มารวมกันได้
นี่ไงมีกำลังใจแต่งต่อไป
น้องดิมตอบว่าราศีสิงห์ค่ะ ตัวเองทำไม
เป็นลูกคนเดียวครับ แล้วก็เวลาพูดกับคุณพ่อคุณแม่เราก็จะแบบว่าบางทีเราพูดไปแล้วเรามาเสียใจทีหลัง
ตัวใช่ไหม
แล้วเป็นพ่อแม่บางทีเราขอโทษไปบางทีมันก็อาจจะสายไป หรือว่า
เสียใจไปแล้ว
เสียใจไปแล้วแต่บางทีก็พยายามจะพูดก็จะพอจะขึ้นปุ๊บเดี๋ยวนี้ใช้เงินประหยัดนะลูกก็จะแล้วทำไมเงินเราหามาเองก็จะ ครับ อะไรประมาณนี้ก็จะว่า
ช่วยได้
อยากไม่เพราะว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วสามคนก็อยากให้แบบ ช่วงเวลาเนี้ยมันมีความสุข
มากที่สุด
อย่าไปเอาเวลามาทะเลาะกันดีกว่า
อันนี้เป็นความคิดที่ดีนะคะ
ครับพยายามอยู่นะครับแม่
ดิมเป็นคนน่ารักนะคะ พยายามที่จะเอาพ่อเอาแม่มาอยู่รวมกัน ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิง พยายามที่จะเอาแม่และพ่อออกข้างนอกให้หมด บ้านตอบว่าราศีกันย์ค่ะทำไมคะเห็นด้วยใช่ไหมคะ
คือตะกี้ก็เห็นพี่ผัดไทยกับพี่มิกบอกนะคะว่าเปิดร้านอาหารทำให้เป็นคนดุขึ้นเป็นคนพูดจาเหมือนกับว่าจะต้องแบบดุลูกน้องสั่งงานอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะมีผล ตรงช่วงนี้ค่ะ
ครบยังคะ
ครบแล้วครับ
อาจารย์ลิงปันทิ
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ปากจะเป็นภัยคือราศี กันครับ
ในห่วงช่วงนี้นะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยคนก็ต้องไปดูว่าดาวพุธเมื่อเป็นอริมรณะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีทฤษฎีในทางโหราศาสตร์อย่างหนึ่งว่าเป็นพินทุบาท รวิภุมมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้า พุธเป็นเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ นี่คือทฤษฎีในทางโหราศาสตร์ชั้นสูงเรียกว่าพินทุบาทแปลว่าจุดอุบาทหรือจุดเสื่อมในดวงชะตา แปลว่าถ้าเกิดดาวพุธจรเป็นเก้า แก่เรือนชะตาแล้วมีเคล็ดลับครับในตำราไม่ได้เขียนเอาไว้ คนเป็นโหรอาชีพในระยะหนึ่งจึงจะรู้พุธเป็นเก้าและพักองศาเนี่ย จะส่งผลร้ายต่อเจ้าชะตาราศีที่พุธโคจรเป็นเก้าเรือนที่เก้านับจากลัคนาตัว และพักองศาจะส่งผลให้มีปัญหาอันเกิดจากปากคือพูดไปแล้วเกิดเรื่องเกิดราวเกิดคดีความถูกฟ้องร้องมีเรื่อง หรือพูดไปแล้วถูกคนทำร้ายเลยนะเรื่องอย่างนี้น่ากลัว ต้องระมัดระวัง เบาที่สุดอะไรรู้ไหมครับร้อนในเจ็บปาก มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับแผลในปากอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงต้องถือคติพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองโบราณเขากล่าวไว้เป็นเรื่องของการแก้ ก็อย่าพูดไงให้นิ่งเอาไว้ ส่วนในทางโหราศาสตร์ก็มีสิ่งป้องกันภัยอย่างหนึ่งก็คือ พระไภษัช ชัยสิงเอียะเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเอาไว้ติดตัวประจำตนเพื่อเห็นแล้วก็จะระลึกนึกว่าจะต้องระมัดระวัง ในการสื่อสารและในการพูดออกไปเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ปากจะเป็นภัยคือชาวราศีกันย์ฟันธงครับ
ให้มันแตกเลยดีกว่า
ยินดีด้วย
เคยเรียกมาเมื่อได้อะไรดีๆบ้างไหมดี
เฮ้ยมันมายืนตรงนี้ทุกทีนะ
มีเจ้ากรรมนายเวรจะตามอะไรเยอะ
แต่พี่บอกก่อนนะว่าชาวราศีกัน ของปีนี้เนี่ยไม่สู้จะดี เนื่องจากว่ามีราหูเข้ามาทับด้วย แต่จริงๆเป็นคนระวังเรื่องคำพูดไหมล่ะ
อย่างที่บอลพูดถูกต้องเลยจะเป็นคนพูดตรงๆคือชอบที่จะเคลียร์ทะเลาะปุ๊บพูดเลยเฮ้ยเมื่อกี้ขอโทษแล้วก็คือจะได้จบไปไม่ชอบเก็บไปแล้วให้เขามาเมาส์ทีหลังคือก็เอ้ยเมื่อกี้ไม่รู้ตัวว่ะขอโทษพูดตรงๆแต่อย่างที่บอกว่าพอเปิดร้านอย่างเงี้ยบางทีน้องที่หุ้นด้วยกันเขาอาจจะแบบบางทีน้องหวังดีแต่สิ่งที่เราประสบการณ์ชีวิตอาจจะเยอะกว่าพอเราเตือนดีๆน้องไม่ฟังกลายเป็นว่าพอคุยจริงๆเบนซ์บอกพี่เมื่อกี้พี่ดุมากนะบอกจริงเหรอ
มันแรง
มันเราไม่รู้ตัวในสิ่งที่เราพูดเหมือนแบบบางทีน้องไป save
เราบ้าอำนาจไง
นิดนึงด้วยใช่
อีโก้ด้วยอีโก้
อีโก้ไง
เขาขอเมียเขาไว้ว่าถ้าเมียจะดุเขาเนี่ย
เมียดุได้ทุกที่เลย
ยกเว้นต่อหน้าลูกน้อง
ขอที่เดียวครับผม เพราะยังเป็น คนกลุ่มเดียวที่ยังให้ความเคารพเราอยู่
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียการปกครองใช่ไหมคะ
เสียการปกครองเวลาทะเลาะกันนี่คือโอ้ มิกพูดคำเดียวเลยกับเบนซ์
คือ
ที่เหลือพูดคำเดียวไง
ที่เหลือ
เบนซ์พูดมิกไม่ได้พูดเลย
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะห้ามเถียงเมียเพราะว่าคำพูดของเรานะมันจะให้ร้ายตัวเอง ห้ามเถียงนายเพราะคำพูดมันจะให้ร้ายตัวเองสงบเสงี่ยมนิดนึงช่วงนี้
แต่อย่างเมื่อกี้ที่หมอลักษณ์บอกเลยมันประสบกับตัวเองจริงถ้าแค่เงียบมันก็ผ่านไปแล้วไง
อ้าววัตถุมงคลที่อาจารย์ลักษณ์ฝากมาให้
ครับเป็นเหรียญเทพบุตรนาคราชสถาบันพยากรศาสตร์นะครับพูดสิ่งใดก็จะได้เป็นเงินเป็นทองได้ดีแทนนะฮะเหรียญพระสุนทรีวานีเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเหมือนที่อาจารย์บอกพูดแล้วก็จะได้ไม่เป็นภัยต่อตัวเองมอบให้น้องมิกด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอบถูกไปทั้งหมด 3 คนนะคะพี่มิกพี่บอลแล้วก็น้องฟางค่ะ
ครับผมศึกข้อต่อไปเป็นไงครับคุณพี่ครับ
ดีหรือร้ายไม่รู้ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ